What will we believe the time is always forever, and I always be here, believe it till the end.
อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Farcay3 แล้วก็อยู่กับผม JMS Cash Gaming แล้วก็อยู่กับนายโอ๊ตตุ๋ยตูดนะครับ เออขอ
ครับ
คุยเอ้ย โอเค แล้วก็อยู่กับเกม Farcay สาม นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำภารกิจลับๆ ถ้าเห็นภาพกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าคุณกระตุกหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้กรูไม้กระตุก เฮ้ยแม่งเห็นแม่งเห็น เออคุณโอ๊ตครับ ตอนนี้คุณโอ๊ตเล่นเกมอะไรอยู่ครับ
Farcay สามครับ
อ๋อ เออ
กระตุกมากครับ
<laughs> ตอนนี้คุณโอ๊ตตุ๋ยตูดเขาได้เล่นเกม Far Cry สาม แต่ว่าไม่ได้เล่นกับผมแล้วครับ เขาเล่นกับคุณเปียก
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตอนไหนว่า quest อยู่ไหนวะ
เคเค
ตรงนู้นเหรอวะ
สงสัยนี่ไม่เคยฆ่าใคร
อ๋อ นี่มันไกลกว่าเดิมอีก
ผมก็เพิ่งโหลดมา
โอเค แม่งเพิ่งโหลดมา โหลด เฮ้ยเหี้ยแม่งเห็นไอ้เหี้ย
เจอสะพานแล้ว
เกือบแล้วสัตว์
สะพานอะไรมีไก่ยืนรอหน้าสะพานเนี่ย โอ้โห
อะไร
สะพานโคตรยาว เฮ้ย
อ่า ถ้าเกิดคุณเห็นภาพกระตุกไงก็ต้องขออภัยด้วยพอดีใช้แฟบอัด
กูว่าสะพานขาดแน่เลย
กะว่าจะเปลี่ยนเป็นโปรแกรม Action แล้ว mark ไว้
สะพาน
mark ไว้
เฮ้ย สะพาน
mark
ขาดนั่นไง
mark อ่า ผมก็บอกไว้เลยนะครับว่าเกมนี้มันมีโปรแล้วผมก็ใช้ด้วยนะครับ
แต่ผมไม่ใช้นะ
อ่า เสียงเฟซไม่ต้องไปสนใจถ้าค่อยออกไปตอบ
ผมเด็กดีนะ ไม่ใช้นะอมตะมากเลย
ไอ้เหี้ยไม่
โดนยิงร้อยยังไม่ตาย
ไม่ใช้พ่อมึงดิ กูสอนส่งวิธีโหลดโปรมาให้
อะไร
เฮ้ยเหี้ยไม่
อะไรเนี่ยมึงมาว่ายน้ำทำไมเนี่ยฮะ เออ
กูจะเข้าไป take down ใครก่อนคนแรกแม่งยืนเป็นฝูงเลยเนี่ย
อะไรวะพี่มันมาไตเติ้ลนะ
อ่า ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงคุณโอ๊ตก็ ก็เรื่องของคุณนะ นึกว่าผมพูดคนเดียวก็แล้วกัน
ดีครับ ดีครับ เฮ้ย เออ มีคนมาช่วยด้วยเนี่ย สักอย่างสวย
โอเคผมไม่ได้เอาสไนมาเลยอะ
ลายอะไรพี่ร้านไหนเดี๋ยวผมไปสัก
แล้วก็ปานี่แม่งไปเลยโมโตทอครับ
ขออภัยนะที่ไม่ช็อตนะครับ
ปาไปอีกครับ มันก็พ่อมึงดี เอาไปอีก เอาไปกินอีก อือเอาไปกิน
ลูก ลูกผู้ชายก็ต้องทนหน่อยนะ
ทำอะไร ทำอะไร เฮ้ย โอ้โหโอ้โหกูล้ม
เออคุณเบสครับไม่ทราบว่าคุณเล่นอะไรอยู่ครับ
อื้อ อ่าฟาคายครับ
อ๋อเกมเดียวกันนะ sorry ฮะ
อ่าครับ
ผม ซึ่งได้จบภารกิจแรกนะวิ่งหนีโอ้
ทำอะไร โอ้ย เหี้ยกระตุกอื้อ
กาแล้ว อะไรต้องขาด
อื้อ ยิงไม่โดน โอ้โห
อ้าวฮะครับจะได้ยินไหม
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรถามจริงทำอะไร
เฮ้ยปรับภาพก่อน
ทำอะไรโอ้โหกูล้มเลย กูไม่ตายครับกูโป กูโปเออ
เอ๊ะกูจดเอาไว้อยู่ไหนนะ
อุ้ย
หนึ่งสามหกเจ็ด
ทำอะไรฮะ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ คุณทำอะไรครับ
ยิงเล่นเลย
คุณทำอะไรครับ
เบสกดไหนวะกระดาษ
คุณยิงอะไรเอาเฮ้ยเฮ้ยกูไม่โดน
อ๋อนี่ไง โหอ่านไม่ออกเลยว่ะ
โอ้โห มึงโดนสไนจ่อๆแล้วมึงยังไม่ตายอีกเหรอ เนี่ยผมไม่รู้มันให้ทำอะไรสักโอ้ยโดนตบ อ่าผมผมไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรสักอย่างหรือว่าตายด้วยระเบิด หรือว่าโมโตทอกันแน่นะครับ
โมโตทอ
ก็คือระเบิดไฟอ่ะ
เบส อังกฤษอย่างนี้มันเยอะไปไหม
ก็ก็กูเก่งอังกฤษอ่ะทำไมอ่ะ
กระดาษ
อือ
อืม
อ่าแม่งกระตกนะครับ อือเอาสิ
กระตุกไง
ก็ใช้แฟบอัดไปด้วยแล้วก็คุยสกายออนสตรีมเล่นเฟซ เอ้าอะไรภารกิจ fail อ่ะ มันให้ทำอะไร you need to เอาเอากูอ่านไม่ทัน
ลงเงินฟ้าทรายเอ้ยฟ้าคายไฟทราย
<laughs>
ประสบการณ์สี่ออกซิเจน โกงเงินไฟคาย
ไฟคาย
อ๋อนี่ไง พื้นที่อะไรเนี่ยกระโดดสูงมากวิ่งเร็วมาก P A G P อ๋อนี่ไง วิ่งเร็ว และก็
กดได้ยัง กดได้ยัง อ่า quest นี้ผมขอไม่ทำกันแล้วกันนะ
และ ก็
แม่ง ผมทำมาสามรอบแล้วแม่งไม่รู้ให้ทำอะไร
โอเคครับศึกษาโปรฮะ ศึกษาอะไรไม่ศึกษามาศึกษาโปร
แม่งคิดแต่เรื่องโปรครับ
อ๋อกดเก้ากับสามอืมเข้าใจแล้ว
แม่งคิดแต่เรื่องโปรครับ
มันเป็นคำย่อถ้าไม่ใช่คำย่อโอ้โหเสกไว้นานอ๋อนี่นะ
โอ้ยเฟซเฟซดำไม่ต้องสนใจเดี๋ยวค่อยออกไป
ดำ ดำยาลิโกมาช่วยเรานะครับ
ออกครับ
อยากรู้เอ้ยถ้าเกิดว่าเราเดินเนี่ย มันจะเร็วใช่ปะ
เดินก็ไม่รู้ดิมึงลองเดี๋ยวกูกูกูเพิ่งเล่น Far Cry เนี่ย
ผมเพิ่งเล่นโปรแล้วก็เพิ่งเล่น ฟาคาครั้งแรกเลยนะครับ
อ่า Far Cry นี่ผม
ภาคสาม
ผมโหลดมานะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Steam มาไม่ใช่ของแท้แต่อย่างใดครับ
เป็นของเถื่อนนะ
ไอ้เชี่ยนี่ก็แม่งเล่นของเถื่อนเหมือนกูไอ้สัตว์
ก็ใช่ฮะเถื่อนนะครับ ขอให้มีเล่นก็พอนะไม่เอาอะไรมาก
อ่า เออมึงพูดถูกใช่ขอให้ไม่เล่นก็พอครับ ไม่ต้องไปกระแดะ
กระตุก กระตุกไม่กระตุกก็ไม่สนนะให้มีเล่นพอนะครับ
ไม่ต้องไปกระแดะซื้อของจริงหรอกครับ ซื้อมันเพื่ออะไรครับของจริง
โอ้ยแล้วแต่ครับแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากเก็บถ้าเกิดว่าอยาก เก็บเอาไว้นานๆก็ซื้อแผ่นแท้นะครับพังพังยากหน่อยนะแผ่นแท้
อืม อืมเอาละครับแต่ถ้ามึงโดนรถรถเหยียบมึงก็เสียดายไปครับ
มันแบนเว้ยมันไม่ได้อะไรแผ่นน่ะ
ไอสัตว์รถเหยียบแตกนะมึง
กูหักเลยจบ ใช้สี่นิ้วหักได้เป๊ะ
แตกเป็นรูพรุน อ่า
อะไร
ถ้าถ้าเกิดพวกคุณอยากไปซื้อของแท้คุณก็อ่าเชิญเลยจะซื้อเพื่ออะไรครับของแท้เกมมันก็เหมือนกันนะครับแท้ไม่แท้มันก็เล่นได้นะจริงไหมล่ะ ภาพก็เป็นภาพเออ
จริงแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
เออ กระแดะซื้อของแท้กันจังแหม ซื้อของแท้เพื่ออะไรครับ
เฮ้ยไม่เคยซื้อเลย
ของแท้เพื่ออะไรครับ
ซื้อแผ่นร้อยร้อยเนี่ย
ซื้อของแท้เพื่ออะไรครับเพื่อจะแบบ เออกูเล่นของแท้เว้ยเออไม่ได้จะเล่นของเถื่อนเหมือนพวกมึงเหรอครับ แหม เรื่องเออกลับมาที่เดิมนะแบบ ก็เรื่องของพวกคุณนะครับคุณจะซื้อของแท้ของปลอมไม่ไม่ช่างคุณทุยช่างคุณนะผมเล่นของเถื่อน
อย่าแพมดิเฮ้ย แพม ฉากนานนาน
พอใจ เล่นของเถื่อนก็พอใจ
ไม่มีไม่มีปุ่มสคริปต์เลย รอไปเถอะ
ถ้าเสียงเกมดังไปก็ต้องขออภัยเพราะกูไปแจ้งประกันภัย และ และมันเกี่ยวแล้วทุยแล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเกมวะเนี่ย
ไม่ต้องปู
อ่าผมได้ ลองสำรวจขึ้นตรงบันไดนี้ แล้วก็เห็นว่า ขึ้นนี่
มันสวยนะ
เข้าไปในถ้ำอะครับ มันมันมีอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นสิ่งแปลกตาแปลกใจ อะไรสักอย่างถ้าคุณโอ๊ตตุ๋ยตูดได้ลองเล่นแล้วคุณจะรู้สึกครับ
อะไรอยู่เนี่ย
อ่าคุณโอ๊ตตุ๋ยตูดครับ
เล่นอยู่เนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยกูตาย
ชื่อชื่ออาจจะตุยตูด
ขนาดกูใช้โปรกูยังตายเลย อ่าคุณโอ๊ตตุ๋ยตูดครับคุณคุณโอ๊ตตุ๋ยตูดได้ผ่านภารกิจแรกยังครับ
มันให้เงินอยู่ครับ แบงค์ยี่สิบนะฮะ
อ๋อ <laughs>
เห็นเห็นแล้วว่าแบงค์ยี่สิบนะ
อย่างนี้นี่เอง
เลขเลอร์ เลขวันเลอร์เลยแบงค์ยี่สิบ
ซื้อปืนในกระบอกเดียวมึงลองใช้โปรดิ
วิแต่มันก็เยอะเหมือนกันแหละปึกบัลเลอร์
เดี๋ยวมึงลองดูว่ามัน
เอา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 
ซื้อปืนพกได้พกเดียว
เอา เอา
ภารกิจแรกทุยปลาภารกิจแรกมึง quest เออ quest แรกดีกว่า quest แรกมึงต้องไปเปิดเสาอืมเฮียตก
เปิดเสาเหรอ
อ่า กระตุกนะครับกระตุก เปิดเสาไม่ใช่เปิดเสา
เปิดเสา มีประตูวะ มีประตูปะจะได้เปิด
มีประตู
หน้าต่างก็ได้
มัน
คอมก็ได้
มันให้มึงปีนอะ
โอ้ยปีนไปเยอะแล้ว ปีนเถาวัลย์
ไอสัตว์ แล้วบอกเพิ่งเล่น
ตอนแรก ปีนเถาวัลย์ตอนแรก
ปีนมาเยอะแล้วบอกเพิ่งเล่น
อ๋อ ไหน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 
อ่าคุณโอ๊ตตุ๋ยตุ๋ยครับตอนนี้คุณกำลังซื้อปืนอยู่ใช่ไหมครับ
มันฉากครับมันกำลังไปหน้าช็อปอ่านู่นไงวิ่งครับวิ่งวิ่งกันไปเลย
เอ้า
เดี๋ยว
อะไรวะกูก็ใช้โปรนะเว้ยทำไมกูโดดจากที่สูงตายวะ แปลกแฮะโอเคทีนี้เราเราลองลองลงดีๆมากนะครับ อ่าคุณโอ๊ตตุ๋ยตูดครับ
เฮ้ย โอ้ไหนใช้ได้ ใช้ไม่ได้เว้ย
อ่าคุณโอ๊ตตุ๋ยตูดครับ
อะไร
ตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะครับถึงไหนแล้วครับ
นี่ก็กำลังเข้าร้านนะฮะเดินอย่างรอเลยนะครับ
กระตุกไหมครับ
กระตุกสิครับ แต่ไม่มากนะฮะ
เอ่อคุณเสือกไปปรับภาพเป็นไฮแล้วคอมคุณก็กากครับคุณจะปรับภาพเพื่ออะไรครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยขนาดประตูยังเดินเข้าไม่ได้เหรอเฮ้ยโอ้โห อะไรวะ ขนาดประตูยังเดินเข้าไม่ได้อ่ะ
โอ้ยเชี่ยแม่งเด้าบันไดโอ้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  <laughs> ยี่ดูแม่งเด้าบันไดดิ
เฮ้ยโอ้มันทำไมมันทำไมมันเข้าไม่ได้วะ
อ่าได้เจอสิ่งมหัศจรรย์ตรงนู้นนะครับ วิ่งไปเร็ว
โอ้ยอ้าวเราต้องกดนะ
เอ้ยไฟฉายดับ นี่ครับสิ่งมหัศจรรย์ที่ผมเจอครับ
สวัสดีป่ะ อู้ปืนบาน
ผมยังไม่ได้ไปสำรวจเลยวันนี้ก็กะว่าจะไปสำรวจพร้อมกับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจะมีท่านผู้ชมหรือเปล่า วิ่งดิวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเบสเบส
อะ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวออกก่อน
เฮ้ยมึงอย่าเรียกเบสมึงเรียก JMS ดิเจมอะเจมอะเออ
เอส เอ็ม เจ
เจม อ่าศพใคร ยิงซ้ำ
ออกไงวะ ออกไงวะ
เฮ้ย
โอ้โหไม่ให้ออกด้วย
อะไรอะ สิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่าอะไร อ๋ออันนี้ quest นี่มันให้เก็บอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว
เมาส์ก็กระตุกอือซื้อเลย ปืนอะไรอยากจะอยากอยากรู้หกสิบบาทเดี๋ยวไปซื้อมั้ง
กดไอ้นั่นอะ กดเลขสามอะ เก้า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 
ไม่ทันแล้ว มันให้ซื้อเว้ย
ไอสัตว์มันก็กดเลขสามก่อนดีเลย
อ่ะกดละ กดในร้านค้าเลยเนี่ยนะ
แล้ว แล้วตังค์มันจะเป็นมันดังตรึดซะ
ตึง
เออนั่นแหละ พอมันดังตื้อมันก็ดูตังค์ซะ โอ้โหร้อยยี่สิบอันไอ้เหี้ย
ไม่เห็นมีเงินมันยังไม่โชว์เลย
ออกไปดิ ออกออกจากร้านค้าก่อน ตังค์ก็ได้หมื่นหมื่นกว่าแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยโง่เว้ย ซื้อโม่เลย
เอ้ยแสนกว่า
ซื้อเลยครับ อืมไม่ได้นะต้องซื้อนะครับ
โอเคเรากลับดีกว่านะครับ
โม่ แล้ว
ตรงนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
อัพเอ้ยอัปเกรดได้ปะ
อัปเกรดก็ได้
ไหนอะ C O M นะ
อะไรมึงเอ้ยมึงอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกมึงอ่านได้ผู้ชมไหมเนี่ย
เกรดอัปเกรด
มึงมึงแคสเกมมึงอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหรอ
ของรับดูเงิน ใช่ฮะเด็กเรียนนะฮะ
อีเหี้ย
และและและอะไรมันบานเลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมันอะไรเนี่ย เอส เอ็ม จี อ๋อ
แต่งอาวุธปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครมันยิงไงมันอยู่ข้างบนแน่เลยเอ้ยบ้านเราถูกบุกเหรอ บองละจันบองระจันบองระจัน
ลูกซองแล้ว
ไม่อาจยืนตรงบันได
โอเค
เป็นเดือนสิบสอง
เอาอะไรไปเล่นดี โอ้ sniper
เกมไง เฮ้ย sniper ไม่เอา เอาพวกปืนพกดิมันซื้อได้แค่ปืนพกนะเว้ยมึงล่อ sniper เลยเหรอ
โอ้ร้อยนัด
ใครยิงกันอ่ะ
โอ้อาร์พีจี ไม่กลัวลูกซองไปเล่นดีกว่า
เฮ้ยหมู
มันเขียนแอดไอ้
ฆ่าศพ แหมกูช่วงจริงฆ่าหมู
อือ
โอ้โห
โอ้โหมีลูกซองนายพราน
ใครยิงกันครับใครยิงกัน เสียงมาจากข้างบนอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมไม่ใช้โปรกระโดดกระโดดไปดู เฮ้ยลูกซองควง
ใครยิงกันวะ
ออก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 
ได้ยินเสียงรถน่ะ
ไหนกดอะไรกดอะไรใช้ปืน กดอะไรใช้ปืน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยล้ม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 
เฮ้ย
โย
กดปุ่มด้วย เฮ้ยกดปุ่ม
ซาด ซาด
เอส เอส
ฮะ
เอ่อคุณเจ เอ๊ะอะไรวะจำไม่ได้เรียกเล่นแหละ
เจม เจมเจม
กดอะไรเลือกปืนครับ
อ่าคุณต้องออกจากร้านปืนก่อนนะครับ
อ่ะกด R ละ R มัน reload ไม่ใช่ไง
อ่า R R นั่นมัน reload ครับ คุณ
เออ
อ่ะตอนนี้คุณอยู่สถานที่ใดครับ
กด T อ๋อออกนะออกมาจากร้านค้าแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวปืนมันก็จะโผล่เองครับ
เดินอยู่เนี่ยเอาไหนไหนไหนไม่เห็นโผล่ยืนเฉยๆเนี่ย
โอเคครับสำเอ่อก็ quest ก็เดี๋ยวค่อยทำกันนะครับตอนนี้มันเล่นแบบเล่นๆกันก่อนเออใครเครียดกันบ้างนะครับ
เอาแล้วเงินดูตรงไหนครับ
เงินต้องไปที่ร้านค้าครับ
เออกดเลยอะไรเนี่ย
นี่คุณเคยเล่น Far Cry เปล่าครับ
ก็บอกแล้วว่าไม่เคย
โอ้โหคุณโอ๊ตนี่ โอ๊ตตุยตูดนะครับ
อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยอ ยิงไม่ให้เป็นรูหมดเลยครับ อ่าก็ฝากกด Subscribe กดไลค์คลิปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อีกแล้วไง
อะไร โอ้โห ไม่เป็นรูอะ โอเค สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้
เฮ้ยเหมือนจริงว่ะ
สวัสดีครับ